จริงๆก็แบบคนฟังก็เหมือนมีแต่หน้าคุ้นเคยนะ ไม่ค่อยมีคนอื่นเท่าไหร่ <laughs> จริงๆพอ ตั้งหัวข้อว่าแบบ common pitfall ทีนี้พอ common pitfall ของของ ซี วี ที เนี่ย อันที่มันเป็นแบบ มันก็ค่อนข้างแบบค่อนข้าง เฉพาะทางไปหน่อยเนาะถ้าเกิดว่า common pitfall ของ ซี วี ที แบบโดยตรงอะว่าแบบเอ้ยผ่าผ่าอันนี้มี common pitfall อะไรก็เลยคิดว่าเอ๊ะอันที่แบบน้องๆอ่ะเจอเยอะแล้วเกี่ยวกับเกี่ยวของ ซี วี ที เนี่ยอะไรบ้าง นั่งนึกๆไป เอ๊ะปีหนึ่งเนี่ยเราผ่าไป ปีละห้าร้อยรายเป็นวอลซะส่วนใหญ่ ปีละสามร้อยราย ผ่าผ่าเสร็จเนี่ยก็ต้องส่งไปรับยาใกล้บ้านเนาะ นั้นปีละสามร้อยรายผ่ามาแบบผ่าเริ่มผ่าตั้งแต่ปีสี่สองนั่นนี้คือคนกลับไปรับยาวอร์ฟารินใกล้บ้านเต็มไปหมดเลย น่าจะเป็นจุดที่ น้องน่าจะสนใจ แล้วก็เป็นจุดที่น่าจะ เอ๊ะเอามาคุยกันได้ว่าเอ๊ะวอร์ฟารินเนี่ยเวลาให้เนี่ย ปรับยังไงนะ มันเป็นยาที่ปรับยากเหมือนกันนะ เรา เอ่อผมได้ผู้ช่วยเนาะเภสัชกรคุณเอ่อคุณเพลงนะเขาจะมาช่วย ต่อจากผมนี่แหละเขาก็จะมาช่วยพูดว่า เออ วอร์ฟารินเนี่ยเวลาเราปรับเนี่ยเราปรับยังไงนะ มันดูเหมือนเป็นยาที่ปรับยาก เรามีวิธียังไงนะในการที่เราจะปรับยา แล้วมันมีผลนะเอ๊ะตอนมันขึ้นมันลงเนี่ยเราต้องดูอย่างอื่นบ้างว่า เอ๊ะวอร์ฟารินเนี่ย จริงๆมันมีอะไรที่มันบ้างที่มันมีผลกับวอร์ฟารินที่จะทำให้เรา ต้องระวังว่า เอ้ยไอเนี่ยจริง ๆ แล้วเนี่ยมันมันเป็นเพราะไอ้ตัวนี้แหละที่ทำให้แบบวอร์ฟารินมันโดสมันเปลี่ยนแปลง นะ ส่วนของผมเนี่ยก็จะมาพูดว่า เอ๊ะ วอร์ฟารินเนี่ย ถ้างั้นเนี่ยวอร์ฟารินเนี่ยถ้าเกิดคนไข้ที่กินวอร์ฟารินแล้วมีปัญหามาหาเราเงี้ย เจอปัญหามาหาเราเงี้ยเราทำไงเนาะทำไง ก่อนอื่นเนี่ย ไอ้ วอร์ฟารินเวลากินเอ้ยเวลาเวลาจะให้เนี่ยเราก็ต้องมี indication เนาะ เราคงไม่ได้ให้เฉยๆงั้น indication เนี่ยที่เจอบ่อยก็คงจะเป็นเรื่องของ ดี วี ที นะ เนาะแล้วก็ mechanical valve แล้วก็ เอ เอฟ ไอ้สองอันล่างนี้จะเจอน้อยหน่อยเนาะเป็น embolic stroke กับ ดี ซี เอ็ม ที่มี thrombus เขาไม่ได้เจอบ่อยเท่าไหร่งั้นอันที่เจอเยอะๆก็คงเป็นสามอันแรกเนาะ งั้น เราจะพบว่าพวกที่เป็นแบบว่าเอ่อพวกที่แบบว่าต้อง on ไป on ยาไปเนี่ยจากพวกที่เป็น ดี วี ที หรือว่าเป็น เอ เอฟ เนี่ยเดี๋ยวนี้เขามี เขามี DOAC ใช่ปะ DOAC เมื่อก่อนเรียก NOAC ก็คือ Direct Oral Anticoagulant คือวอร์ฟารินเนี่ยมันเป็นเราเรียกว่า วี เค เอ นะวิตามิน K antagonist มันจะแบบออกฤทธิ์กลไกการทำงานเนี่ยมันจะไปยับยั้งเอ่อ ยับยั้งกลุ่มที่แบบว่ามีวิตามิน K เอ่อมีวิตามิน K เนี่ยเป็น เป็นส่วนที่ <laughs> เป็น factor ที่มีวิตามิน K เป็นส่วนที่แบบเอ่อช่วยในการทำงาน แต่ว่าถ้าเกิดว่าเป็น direct เนี่ยคือจะไปยับยั้งในตัว factor ที่ทำงานโดยตรงเลยไปยับเช่นบางทีก็ยับยั้ง factor สิบอะไรอย่างเงี้ย นี่คำถามคือ เฮ้ย จานจานไม่ทันสมัยเลย เดี๋ยวนี้เขามีเขามีกลุ่มใหม่แล้ว DOAC เงี้ย ถ้าเกิดว่าเป็นพวก เอ เอฟ พวกเป็น เอ เอฟ เนี่ยเนาะ ดี วี ที บางทีเนี่ยเขาใช้ DOAC แล้ว ปรับยาก็ง่ายกว่าไม่ลำบาก นอกจากปรับยาง่ายกว่าแล้ว เอ่อ จี ไอ บี น้อยกว่าอีก ใช่ป่ะ โอ้โห มีดีกว่าทุกอย่างอ่ะ จานไม่สมัย ไม่ทันสมัยไม่รู้จักใช้ จริงเปล่า จริงเปล่า เอ๊ะคำถามนะ Mechanical Valve ไง Mechanical Valve อ่ะ ใช้ DOAC ได้ป่ะ ใช้ได้ป่ะ ใครคิดว่าใช้ได้ยกมือขึ้น ใครคิดว่าใช้ไม่ได้ยกมือขึ้น ใครที่ไม่รู้อะไรเลย ถามไปก็เท่านั้นแหละ ยกมือขึ้น จริงๆแล้วเนี่ยมันมันมีทายใหญ่เนาะมันมีทายใหญ่โทษที จริงๆมันมีทายใหญ่สองทายออกมานะ นะ มีทายใหญ่สองทายออกมาก็คือทั้งสองทายเนี่ย terminate กลางทางก็คือแบบว่าการให้ DOAC เนี่ยแบบแพ้วอร์ฟารินแบบหลุดลุ่ยเลย แพ้แบบแพ้แบบชัดเจนในคนไข้ mechanical valve เนาะคือไม่ใช่ว่าพี่ไม่ได้อยากใช้ยาแพงนะ พี่ก็อยากใช้ยาแพงอยู่ <laughs> แต่มันใช้ไม่ได้ เพราะว่าคือไอ้ DOAC อะไอ้ direct พวกเนี้ยมันมันมัน attach เฉพาะจุดมันแกมันแบบว่าป้องกันการ bleeding เฉพาะจุด ทีนี้เนี่ยใน mechanical valve เนี่ยมันแบบมีจุดที่แบบกระตุ้นการเกิด thrombus หลายหลายจุดมาก ๆ เลยเนาะเพราะฉะนั้นเนี่ยการให้แบบ direct เนี่ยมันมันไม่ได้อะมันสู้ไม่ได้ การให้การให้ตัว direct anticoagulant เนี่ยทำให้คนไข้มี thromboembolic stroke thromboembolic event เยอะกว่าชัดเจน ชัดเจนแบบมาก ๆ จนแบบทายเนี่ยมันต้องแบบ terminate กลางทางนั้นเราก็ต้องสู้กับวอร์ฟารินต่อไปนะ คนไข้ mechanical valve ของเรานะ ก็ต้องให้วอร์ฟารินต่อนั่นแหละ <laughs> ดีที่สุดแล้ว นี่เวลาคนไข้ได้วอร์ฟารินเนี่ยจะมาได้อะไรบ้าง อันที่น้องเจอเลยหนึ่งมาด้วย bleeding ใช่ปะพวกที่มาด้วย bleeding ถ้ามาด้วย bleeding เงี้ย มาด้วย bleeding เงี้ย เราก็ต้องดูว่า เฮ้ย bleeding เนี่ย มันเยอะมันน้อยแค่ไหนเพราะฉะนั้นเราก็ต้องแบ่ง major minor bleeding เนาะ เพราะว่าการรักษาต่างกันไหม ต่างกันนะ เออ แล้วเรารู้ได้ไง อันไหน major ไหน minor อันไหน major bleeding ก็อันไหนที่มันอันตรายเนี่ยใกล้ทำให้ตายแหละก็คือ major หรืออันไหนที่มันต้องให้เลือดเนาะ ถ้ามีต้องการต้องให้เลือดพวกนี้เราถือว่าเป็นพวกพวกนี้ถือ major แหละ major bleeding เอ้ยเนี่ยคุณจริงๆแล้วเนี่ย การรักษาเนี่ยมัน ไม่ได้เฉพาะ มันไม่ได้เฉพาะแบบว่าแก้เฉพาะวอร์ฟารินนะคนไข้มาด้วย bleeding เนาะมันมีอย่างอื่นต้องทำด้วยนะ อันนี้ก็ตามนั้นนะ อย่าลืมนะ มันก็ต้องแบบ resuscitate เนาะต้องหยุดยาให้ transamin เนาะเดี๋ยวมีพูดตอนกลางวันใช่ไหม มีหลายอย่างเนาะที่เราต้องทำด้วย ไม่ใช่ ไม่ใช่เฉพาะแก้วอร์ฟารินอย่างเดียว นะนี่มาถึงเรื่องของการแก้ วอร์ฟาริน นะแก้วอร์ฟารินทีนี้แก้วอร์ฟารินแก้ถ้าเกิดมาด้วย bleeding ทำไง คือถ้าเกิดว่าเป็น major bleeding คือถ้ามันไม่ใช่ major นะ เป็นไปได้ ถ้ามันมาด้วยนิดหน่อย ถ้ามันหยุดเลือดเฉพาะที่ได้ คนไข้กินวอร์ฟารินอยู่ แต่มาด้วย bleeding แต่หยุดเลือดเฉพาะที่เจอเยอะๆ เช่นแบบบางทีแบบ เยอะแยะคนไข้เราแบบเออถอนฟันแล้วแบบ bleed อะไรอย่างเงี้ย ถ้าหยุดเฉพาะที่ได้ให้หยุดเฉพาะที่ เพราะคนไข้ที่แบบเปลี่ยนเอาคนไข้ที่ต้อง on วอร์ฟารินเนี่ย ทำไมเขาต้อง on วอร์ฟารินเขา on วอร์ฟารินเพื่อป้องกัน thromboembolic ใช่ไหมถ้าเกิดเขาต้องการเขาต้องการป้องกัน thromboembolic event ถ้าเกิดว่าเราไปแก้วอร์ฟารินก็แปลว่าเราเพิ่มโอกาสเกิด thromboembolic เขาเพราะฉะนั้นการแก้แต่ละครั้งเราต้องชั่ง risk benefit ต้องชั่งน้ำหนัก ไม่ใช่ว่าเฮ้ย มาถึงแก้โลดทุกอย่าง ถ้าเกิดว่าเป็น minor bleeding แก้เฉพาะที่ได้ควรแก้เฉพาะที่ นี่ถ้าเป็น major bleed อะ คือถ้าใกล้ตายแล้วเนี่ย มันสำคัญกว่า อย่างนี้ก็ต้องแก้แหละ ยอม อย่างนี้ก็ต้องแก้ เพราะฉะนั้นเราก็ต้องยอมให้ antidote แหละ อืม ก็ต้องยอมให้แก้ antidote antidote ของ วอร์ฟารินก็คือวิตามินเค ชื่อเพราะว่าชื่อทางการวอร์ฟารินมันก็อยู่แล้วนะวิตามินเค antagonist นะเพราะ เพราะฉะนั้นเนี่ย งานให้วิตามินเคเนี่ยก็เป็นการแก้แบบโดยตรงอยู่แล้ว นี่การแก้ให้วิตามินเคเนี่ยให้ยังไง ขึ้นอยู่ว่ามาด้วยอะไรนะ ถ้ามาด้วย bleeding จำเป็น อันนี้เราถึงให้วิตามิน เค ไอ วี นะ สิบ มิลลิกรัม อันนี้คือเฉพาะอันนี้เป็นเป็น fatal bleeding นะ ถ้าแก้ถ้าให้วิตามิน เค แก้ แก้วอร์ฟารินจากภาวะอื่น เราไม่ได้ให้ตัวนี้นะ เราไม่ได้ให้โดสนี้นะ หรือให้วิตามิน เค เราก็ไม่ได้ให้แบบนี้นะ โอเคไหม โดยเฉพาะอย่างยิ่ง mechanical valve นะ เป็นพิเศษนะ โอกาสเกิดปัญหาในเยอะกว่าอย่างอื่น ถ้าเป็นไปได้ หลีกเลี่ยงวิตามิน เค ได้ก็ดี ถ้าจำเป็นให้ได้ ถ้าจะ bleed ตายแล้วเนี่ย ก็แก้เหอะเนาะ ทีนี้นอกจากวิตามิน เค นอกจากวิตามิน เค แล้วเนี่ย มันก็มีตัวอื่นนะ ที่แก้ฤทธิ์ของวอร์ฟารินได้ มาทำอะไร ใช่ มันไม่ขึ้นมันทำให้ผมพูดยากเลยเนี่ยคุณ <laughs> อันนี้แก้ได้ก็มี เอฟ เอฟ พี เอฟ เอฟ พี เนี่ย เขาแก้ได้ แต่จริงๆ ถ้าไปดู guideline อันนี้พี่เอามาจาก เมืองไทยนะ แต่ถ้าไปดู guideline เมืองนอก เอฟ เอฟ พี ใช้แก้ป่ะ ปกติไม่ได้ใช้ เอฟ เอฟ พี แก้แล้วนะ <laughs> เขาใช้ เขาใช้ factor ต่างๆ แก้ เขาใช้ factor ต่างๆ แก้โดยตรง เพราะว่า เอฟ เอฟ พี เนี่ย ถ้าถ้าดูตาม guideline ของ ของ American Heart Association เนี่ย เออต้องใช้อย่างนั้น แต่บ้านเราก็พูดตามความจริงแล้วก็ เอฟ เอฟ พี นั่นแหละ เพราะว่าเราจะใช้ factor ต่างๆ แก้เราต้อง consult hemato <laughs> ใช่ป่ะ อันนึงก็โคตรแพง ให้ไปบ่อยๆ ก็มีปัญหา เพราะว่าการให้ เอฟ พี จริงๆ ก็คือ มันต้องให้volume เยอะกว่า แล้วคนไข้ก็มีความเสี่ยงกับการได้รับสารสารเอ่อสารประกอบของเลือด เพราะจริง ๆ แล้วเราให้ เอฟ พี แก้พวกนี้เราต้องการ เราต้องการ factor ต่างๆ นี่แหละ นั้นถ้าเราให้ factor โดยตรง คนไข้ไม่ต้องเสี่ยงรับสารประกอบของเลือด แต่ของเราไม่มี เพราะนั้นเราก็ให้ เอฟ พี นั่นแหละ เนาะ อันนี้ก็เอาตารางเป็นเอาตารางมาตารางมาจาก guideline ไทยซึ่งโหลดได้ฟรีน้อง <laughs> วันนี้ที่พูดเนี่ยเอามาจาก guideline ไทยทั้งหมดนะนั้นแล้วเป็น guideline โหลดฟรีด้วย พิมพ์ลงไปใน Google เจอเลย นั้นจริงๆ ถ้าจะไปดูต่อเองไม่ยาก น้องจะเห็นว่าจริงๆแล้วเนี่ย คือถ้ามัน bleed เนี่ยเราให้วิตามิน เค สิบ มิลลิกรัมเนาะแต่ว่าถ้า มาด้วย ไอ เอ็น อาร์ prolong เฉยๆเนี่ย ปกติแล้วเนี่ยเราไม่ได้ให้ ไอ วี นะ เราให้กินด้วยซ้ำแล้วถ้าเป็นโดสปกติเนี่ยเราให้วิตามิน เค กินแค่ หนึ่ง มิลลิกรัมกินนะ โอเคเนาะ เออ อันนี้ก็เป็นจุดที่มันแบบว่ายังจริงๆ ถ้าไปดูตาม ตาม guideline เป็นอย่างนี้ แต่ว่าจริงๆ แล้วมันก็ยังมี controversial นะ ก็คือ คนไข้ที่แบบ ไอ เอ็น อาร์ prolong มากๆ เนี้ยจำเป็นต้องให้วิตามิน เค แก้มันเลย แก้เลยไหม คือมันมี paper ที่บอกว่า คนที่แบบ ไอ ไอ เอ็น อาร์ มันเกิน ห้า เนี่ย มันมีโอกาสที่แบบว่ามันจะเป็นโอกาสโอกาสที่มันจะมี spontaneous bleed มันพุ่งสูงมาก เพราะนั้นเขาก็แนะนำว่าเออให้ให้วิตเคกินไปเลยแก้ไปเลย แต่สำหรับคนไข้ mechanical valve ของพี่อ่ะพี่จะ admit แล้วให้ absolute bed rest ก่อน เพราะว่าคือจริง ๆ แล้วมันก็ มันก็มีบาง paper ที่บอกว่ามันก็ ไม่ได้เพิ่มความเสี่ยง bleeding ขนาดนั้น แต่ก็โอเคแล้วก็ถ้าเราดูตาม guideline เราทำตาม guideline ก็ไม่ผิดเนาะในคนไข้ที่แบบว่า ไอ เอ็น อาร์ เกิน ห้า ก็อาจจะให้กินนะ กินทีละหนึ่งมิลลิกรัมนะ อันนี้คือเป็นอันที่แบบน้องจะเข้าใจผิดว่ามาถึงเวลาแก้คือ สิบ มิลลิกรัม ไอ วี อย่างเดียวไม่ใช่นะ อันนั้นคือให้เฉพาะตอนที่แบบ major bleeding นี่เวลาให้เสร็จแล้วเนี่ยเริ่มยาใหม่ด้วย ต้องเริ่มยาใหม่ด้วย โดยทั่วไปก็เจ็ดถึงสิบสี่วัน ถ้า bleed ได้น้อยมาเอามา จี ไอ bleed โอ้โหอาจารย์เจนสันเก่งมาก เอาไป scope หยุดสนิทอย่างเงี้ย ถ้าอย่างนั้นก็คือแบบเออสามสี่วันเริ่มได้เลย ก็เริ่มวอร์ฟารินได้เนาะแต่ถ้าโอกาส bleed ซ้ำสูง เช่นบางเคสโอ้โหความเสี่ยงสูงมัน bleed ใน brain หรืออะไรอย่างเงี้ย ก็พยายามอย่าให้เกิน สามสิบ วัน ควรต้องสตาร์ทใหม่ ไม่งั้นก็คือเขาก็จะมีความเสี่ยง thromboembolism นั่นแหละ อ่ะทีนี้ คนไข้เนี่ยนอกจากมาด้วยเรื่อง bleed แล้วเนี่ยจริงๆมาได้อีกอย่างหนึ่งก็คือมาด้วยอะไรก็ไม่รู้อะวุ่นวายมากเลย ต้องผ่าตัด แต่คนไข้ เปลี่ยนลิ้นไปแล้ว ระดับยามันก็ดีๆอยู่นี่แหละแต่ต้องไปผ่าตัดอย่างอื่นเป็นไส้ติ่งมาได้ปะเป็นนิ่วมาได้ปะ ได้หมดนั่นแหละทีนี้เราจะทำยังไง คือกลุ่มเนี้ยกลุ่มที่แบบต้องผ่าตัดอย่างอื่นเนี่ยเราจะต้องมาคิดว่าเฮ้ยคนไข้จริงๆมันมีความเสี่ยงเยอะน้อยเท่าไหร่วะที่เราเขามี indication ในการที่เราให้วอร์ฟารินเนี่ยแต่จริงๆแล้วความเสี่ยงถ้าเราหยุดยาเนี่ยมันเยอะน้อยแค่ไหน เพื่อที่เราจะได้ manage ถูก ฉะนั้นคนไข้ที่กลุ่มที่มีความเสี่ยงสูงเนี่ย ก็คือกลุ่มที่เปลี่ยน mitral เนาะหรือว่าพวกที่มี stroke หรือว่า ที เอ มาในหกเดือน mechanical valve แล้วเคยมี stroke นะ ในหกเดือน หรือว่าเป็นลิ้นรุ่นเก่าซึ่งไอ้ข้อสามไม่ค่อยเจอหรอกนี่ความเสี่ยงปานกลางกับความเสี่ยงน้อยก็คือกลุ่มที่แบบเปลี่ยน aortic valve นะ นี่พูดพูดไปเนี่ยจริงๆอ่ะ เออผมสารภาพเลยพูดพูดไปนี่ผมแบบสั่นแล้วนะเนี่ยหนาวมากเลยแถวเนี้ย พูดพูดไปถ้าเสียงผมสั่นเนี่ย ไม่ต้องตกใจนะคือแบบผมจะทนไม่ไหวแล้ว อ่ะแล้วถ้าเป็น เอ เอฟ อ่ะ เอ เอฟ เราจะรู้ได้ไงว่าคนเนี้ยความเสี่ยงสูงหรือต่ำ เวลาเป็นเวทีใหญ่นี่มันแย่อย่างแฮะหาคนตอบไม่ได้ปกติหาคนตอบยากอยู่แล้ว ถ้าเป็น เอ เอฟ ความก็ง่ายๆก็คือดู CHA two D VASc score ง่ายสุดดู CHA two D VASc score จบ เนาะ นี่ก็ ถ้าเกิดว่าเป็น วี ที อี ก็ดูว่าเป็นมานานยังยิ่งเป็นมานานความเสี่ยงก็น้อยลง อันนี้ เดี๋ยวมาดูที่ guideline เลยก็ได้ นี่ถ้าเกิดว่ามีความจำเป็นต้องผ่าตัดจริงๆเราก็ดูว่า มันฉุกเฉินนะหรือไม่ฉุกเฉิน นะพอมาดูว่าฉุกเฉินไม่ฉุกเฉินมาดูผ่าตัดเล็กหรือผ่าตัดใหญ่ เนาะพอมาดู พอมาดู สองอย่างนี้แล้วก็อย่างที่สามอันที่สอนไปแล้วก็คือมาดูความเสี่ยงของคนไข้ มาดูที่ฉุกเฉินก่อนถ้าเกิดฉุกเฉิน ฉุกเฉินก็ต้องแก้เลยแหละมันก็ไม่มีไม่มีทางเลือกยังไงก็ต้องแก้ เนาะถ้าเป็นไปได้ก็แก้ด้วยอย่างอื่นที่ไม่ใช่วิตเค นะถ้าเป็นไปได้แก้ด้วยอย่างอื่นที่ไม่ใช่วิตเคเพราะว่า mechanical valve การให้วิตเคเนี่ยการแก้กลับยาก มันจะมีแบบ warfarin resistant เวลาให้วิตเค นะแต่ถ้าเกิดว่าเขาให้เพราะเป็น เอ เอฟ เป็นอะไรเงี้ยเออก็แก้ไปเลยแหละ แต่ถ้าเกิดว่ามันเป็นแบบฉุกเฉินแต่ว่าผ่าตัดเล็กแก้ไขได้ นะอย่างที่บอกว่าเออถ้าเป็นการแก้แบบ local ทำได้ ก็ไม่ต้องแก้ ก็ไม่ต้องแก้วอร์ฟารินโอเค นี่ถ้าเกิดเป็นหัตถการ elective หัตถการ elective ก็เหมือนเดิมอ่ะถ้าเกิดว่าเป็น หัตถการที่แบบว่าคุมแบบ local ได้ คุม bleeding จาก local โดยวิธีการทาง local ได้ งี้ ก็ไม่ต้องหยุด เพราะการที่หยุดเนี่ย การที่ให้คนไข้หยุดเนี่ย แปลว่าจริงๆ คนไข้เพิ่มความเสี่ยงในการเกิด thromboembolism อันเวลาน้องไปรพชอยู่รพชมันจะโดนส่วนมากอ่ะจะโดน consult มาจากใครจากหมอฟัน คือถ้าเป็น surgeon คนอื่น ส่วนมากเขาจะมีความรู้อยู่แล้วถูกป่ะ surgeon คนอื่นก็ควรจะมีความรู้อยู่แล้วเนาะเฮ้ยเหลือห้านาทีแฮะ <laughs> เฮ้ยเราโม้เยอะเกินไปอ่ะ ตอนนี้คือแบบสักครึ่งหนึ่งได้มั้ง <laughs> ถ้าเป็นคนอื่นเนี่ยเขาจะมีความรู้อยู่แล้ว ยกเว้นหมอหมอฟันหมอฟันเขาจะ consult เยอะค่อนข้างเยอะนะถ้าเป็นหมอฟันนะก็คือจริงๆอ่ะก็ถามเขาเลยโดยตรงว่ามัน bleed เยอะเปล่าถ้าไม่เยอะไม่ควรหยุดนะ ก็สู้ก็แบบก็กัดก๊อซไปจริงๆเพิ่มโอกาส bleed นั่นแหละ แต่ว่าถ้าเกิด stroke ขึ้นมาทีนึงหรือลิ้นติดทีนึงเนี่ย ยุ่งกว่าเยอะ ยุ่งกว่าเยอะ เนาะ นี่ถ้าเกิดเป็นผ่าตัดใหญ่อย่างนี้ ถ้าผ่าตัดใหญ่เราก็ ดู risk คนไข้ ถ้าเป็น risk เสี่ยงสูงเราต้องให้ bridging therapy bridging therapy คิดง่ายคิดง่าย ๆ ก็คือ เราให้เป็น เฮปารินหรือว่า low molecular low molecular weight heparin enoxaparin เนี่ย ให้ระหว่างที่เราหยุดวอร์ฟาริน ปกติก็คือเราจะเริ่มตอนที่แบบว่า ไอ เอ็น อาร์ มันต่ำกว่า therapeutic level นะ ต่ำกว่า สอง เราก็สตาร์ท แล้วก็หยุดก่อนไปทำหัตถการ หนึ่ง วัน หรือ สิบสอง ชั่วโมงทำเสร็จ ถ้าไม่ bleed สักวันหนึ่งก็สตาร์ทใหม่เลย สตาร์ทวอร์ฟารินเลย แล้วก็ start enoxa ไปเลย ไอ เอ็น อาร์ เกิน สอง เข้า therapeutic เข้า therapeutic level แล้วก็ off enoxa รู้ dose enoxa เปล่า ก็ หนึ่งมิลลิกรัม per กิโลนะหนึ่งมิลลิกรัม per กิโลทุก สิบสอง หรือ หนึ่งจุดห้า มิลลิกรัม per กิโล โอ ดี เนาะปกติที่สั่งอ่ะ ศูนย์จุดสี่ sub-Q ทุก สิบสอง อันนั้นก็คือ ศูนย์จุดสี่ ก็คือมี สี่สิบ มิลลิกรัม เนาะคนไข้น้ำหนัก สี่สิบ โอเค นี่ถ้าเป็นกลุ่มที่ อ๋อโทษที งั้นให้อีกอย่างหนึ่งยังพอเหลือเวลาก่อนที่เขาจะไล่ผมลงจากเวที นะ แล้วคนไข้ตั้งครรภ์อ่ะทำไง คนไข้เป็นพิเศษ เฮ้ย mechanical valve ตั้งครรภ์มาทำไงวะ ทำไงดี การให้วอร์ฟารินเนี่ยมี teratogenic effect นะ ก็ประมาณ ห้าเปอร์เซ็นต์คิดง่ายๆประมาณ ห้าเปอร์เซ็นต์โดยเฉพาะอย่างยิ่ง first trimester เป็นช่วงสร้างอวัยวะ แต่ว่าถ้าเกิดว่าคนไข้ได้โดสไม่ไม่เยอะ โดสได้โดสไม่เยอะ โอกาสที่จะเกิด teratogenic effect ก็จะลดลง ถ้าเป็นเฮปาริน low molecular weight heparin พวกนี้ไม่ผ่านรก เพราะฉะนั้นไม่มี teratogenic effect ถ้าคิดง่ายๆก็ เฮ้ย อย่างนี้ก็ง่ายเลยดี งั้นเราก็เอาคนไข้มาให้ enoxa มาอยู่ให้ enoxa จบ ปรากฏว่าความเป็นจริงคือการที่คนไข้ เปลี่ยนมาใช้ enoxa หรือเฮปาริน มีโอกาสเกิด thromboembolism สูงกว่าการกินวอร์ฟาริน แฮะ ไม่น่าเชื่อใช่ไหม แต่ว่าเป็นเรื่องจริงนะ ก็คือการให้ enoxa จริงๆแล้วเนี่ย ป้องกันการเกิด thromboembolism ได้แย่กว่าการให้วอร์ฟารินซะอีก นั้นคนไข้ที่เป็นกลุ่มความเสี่ยงสูง เนาะ ถ้าคนไข้กลุ่มที่เป็นความเสี่ยงสูง ก็คือคนไข้เปลี่ยน mechanical ทั้งหลายเนี่ย ก็คือก็กินไปเลย ยอมรับว่ากินวอร์ฟารินจะมี teratogenic effect แต่ก็กินไปเลย แล้วตอนจะมาคลอดก็ค่อยหยุด แล้วเปลี่ยนเป็น enoxa โอเค ไอ้ผมคงไม่เกินเวลาแหละ เอางั้นเอาเท่านี้แหละ <laughs> มีใครมีคำถามหรือเปล่า แล้วเดี๋ยวต่อไปคุณเภสัชกรเขาจะมาสอน อะไรครับ
เอ่อมันอาจจะไม่เป็นคำถามนะคะ เพราะว่าที่สันเจอ consult บ่อยๆ อันนี้อาจจะไม่เป็นคำถามนะคะ เพราะว่าเจนสันจะเจอ consult บ่อยๆ ด้วยเรื่อง warfarin overdose แล้วมาด้วย upper G I hemorrhage นะคะ อยากให้น้องๆ แล้วก็พี่ๆ เราช่วยกัน aware เรื่องการที่มี drug interaction นะคะ warfarin drug interaction ของ warfarin มีอะไรน้องๆ search ได้ โดยเฉพาะยาที่เราใช้ในชีวิตประจำวันเยอะแยะมากมายนะคะ เช่นอะไรบ้าง omeprazole กลุ่ม พี พี ไอ นะคะ เป็น drug interaction ตัวหนึ่ง แล้วก็กลุ่มของพวก statin ทั้งหลายแหล่นะคะ อันนี้เดี๋ยวให้น้องๆไปลองดูอีกทีหนึ่งอันอันนี้แค่ฝากไว้ค่ะ เพราะว่าก็พอมันมี drug interaction ปุ๊บ เกิดอะไร เลเวลของวาฟารินมันจะสูงขึ้น อันนี้ต้องระวังนะคะ
โอ้ยดีเลยพี่เชฟ เพราะว่าเดี๋ยวคุณเภสัชเพลงของเราเนี่ย เดี๋ยวเขาจะมาสอนเรื่องนี้แหละพี่ อ่ะงั้นต่อเลยเนาะ